สวัสดีครับ เช้าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ก่อนไปทำงานพี่บอยก็จะมาเข้าสวนหลังบ้านนะครับ วันนี้พี่บอยจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรนั้นสำหรับวันนี้สวนเกษตรหลังบ้านพี่บอยน้องเฉาก๊วย ก็จะพาเพื่อนๆมา ดูว่าวิธีการรับมือในช่วงหน้าแล้งเราต้องทำยังไงในการจัดการกับต้นไม้ของเราครับ ไปกันครับทุกคนไปดูกัน ตอนนี้พี่บอยก็อยู่บริเวณสวนหลังบ้านนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นคือต้นมะขามเทศพันธุ์สีชมพูครับ มะขามเทศพันธุ์สีชมพูก็เป็นมะขามเทศที่รสชาติออก หวานมันนะครับ แต่ด้วยว่าตอนนี้เราจะเข้าสู่ฤดูกาล ปลายฝนแล้ว นะครับ ปลายฝนผ่านมาแล้ว ต้นหนาวก็ผ่านมาแล้วนะครับ ก็มะขามเทศต้นนี้ก็ถือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมาพอสมควรครับ ก็ได้อายุประมาณ 2 ปีครับเพื่อนๆ แต่สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงก็คือเราเริ่มที่จะได้เห็นดอกผลแล้วนะครับ แต่ด้วยครั้งนี้ก็ดีนะครับ เข้าสู่เดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ยเป็นฤดูร้อนแล้วครับทุกคน เราก็มาบริหารจัดการต้นไม้ของเราโดยการ มาห่มฟางกันครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็คือฟางนะครับ แล้วพี่บอยก็โรยด้วยขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้าจากการที่เรา ทำการ จัดการในเรื่องของกิ่งไม้แห้งในสวนของเรา ขี้เถ้านั้นก็มีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ต้องการให้ผลไม้มีรสชาติในความหวานเพิ่มซิลิก้านั้น ก็นี่นะครับ สิ่งของใกล้ตัวเราก็คือขี้เถ้า นะครับ แต่พี่บอยนั้นนำฟางมาห่มเพื่อที่จะช่วยในเรื่องการเก็บกักความชื้นครับทุกคน เก็บกักความชื้น สังเกตจากต้นไม้นะครับ ใบสีเขียวมัน แสดงว่าเขาได้รับสารอาหารที่สมบูรณ์และครบถ้วนครับ กันนั้นก็ดีนะครับ เพราะว่า ต้นมะขามเทศนั้นนะครับ ใบมะขามเทศมีส่วนช่วยในเรื่องของการที่นำมา เสริมคุณค่าทางอาหาร เช่นโปรตีนครับ เพราะว่ามะขามเทศนั้น จัดว่าเป็นพืชชนิดเดียว หรือตระกูลเดียวกับถั่วครับ นะครับ ทุกคนถามว่าทำไมถึงเป็นตระกูลเดียวกับถั่วเพราะว่าสังเกตไหมครับ เวลาที่เรากินมะขามเทศเยอะๆเนี่ยนะครับ เราจะก่อให้เกิด ก๊าซเกิดแก๊สในกระเพาะใช่ไหมครับทุกคน อันนี้พี่บอยไม่ต้องขอพูดถึงนะว่าเวลาทานมะขามเทศเยอะๆแล้วจะเป็นยังไงใช่ไหมนะครับสำหรับใครที่ชอบทานมะขามเทศนะ และนี่ก็คือดอกครับผม ผลผลิตของเราในสวนสิ่งที่เราได้รับมาอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ สำหรับการทำเกษตรครับ คลิปนี้พี่บอยก็พามาดูวิธีในการห่มฟางให้กับต้นไม้นะครับ คลิปหน้ามาพบกันใหม่ขอบคุณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับผม